มีรายงานจากหลายแหล่งข่าว รวมถึงโรมาโนผู้สื่อข่าวคนดังรายงานว่าอเลฮานโดร การ์นาโชต้องการย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทั้งนักเตะและสโมสรได้ตัดสินใจร่วมกัน โดยมี สาม สโมสรในพรีเมียร์ลีกที่มีข่าวเชื่อมโยงได้แก่เชลซี อาร์เซนอล และแอสตันวิลล่า การ์นาโชยังคงสนใจที่จะเล่นในพรีเมียร์ลีกต่อไป ซึ่งเป็นลีกที่เขาคุ้นเคย เขาต้องการพิสูจน์ตัวเองในเวทีระดับสูง ในส่วนของไบเออร์เลเวอร์คูเซนก็มีข่าวเชื่อมโยง เมื่ออีริกเทนฮากอดีตกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ให้ความสนใจที่จะดึงตัวการ์นาโชและแอนโทนีนอกจากนี้เขายังมีข่าวกับยูเว่และนาโปลีทั้งสองสโมสรต่างให้ความสนใจเขาเช่นกัน การ์นาโชเพิ่งต่อสัญญายาวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี สองพันยี่สิบสาม โดยมีสัญญายาวไปถึงปี สองพันยี่สิบแปด ซึ่งหมายความว่ายูไนเต็ดจะมีอำนาจในการเรียกค่าตัว มูลค่าของเขาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์แฟนบอลปีศาจแดงหลายคนเสียดายกับการตัดสินใจของการ์นาโช เนื่องจากนักเตะผู้นี้เป็นดาวรุ่งที่มีศักยภาพสูง และเป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของสโมสร อย่างไรก็ตาม บางส่วนก็มองว่าหากนักเตะไม่มีความสุขกับการอยู่ต่อ ก็ต้องย้ายออกไป ถือเป็นทางออกที่ดีที่สุดของทั้งสองฝ่าย การย้ายทีมครั้งนี้ของการ์นาโช ถือเป็นดีลที่น่าจับตามองที่สุดของตลาดนักเตะในซัมเมอร์นี้